Baby, let's go. Oh, baby, let's go. Oh, she looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกระเป๋า คือสั่งซื้อมาจาก ในแอป นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง ราคาก็ ไม่ถึงพันนะครับ เพราะเป็นงานจีน ถ้าเป็นงานของยี่ห้อที่มีแบรนด์ก็ ที่เห็นก็ประมาณ สามสี่ พันได้นะ อันนี้ก็ไม่ถึงพัน อันนี้ผมแกะมาแล้วแหละ จะมาให้เพื่อนๆดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นยางเป็นแผ่นพลาสติกไว้รองรองทรงของกระเป๋า ก็จะเป็นตัวกระเป๋า ขนาดกำลังดีนะครับ มันยัดลงตรงไอ้นั่นได้พอดีเลยตรง ช่องกลางระหว่างไอ้ฝาถังน้ำมันนะ ไซส์ก็ ปากมือก็ เดี๋ยว ผมไปหาไม้บรรทัดมาวัดเลยดีกว่า เนี่ยครับเราก็มาจะมาดูขนาดกันนะ ว่ามันเท่าไหร่ มีความสูงครับ ความสูงประมาณ ยี่สิบเก้า เซน ความสูง ยี่สิบเก้า เซน แนวขวาง แนวขวางตามยาวเลยนะครับ สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบสี่ เซน เอ่อ มันจะลงร่องตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะลงร่องเชฟของ ไอ้ ตรงช่องช่องตรงฝาถังน้ำมันอะ ลงได้พอดี เบียดนิดหน่อย แต่แน่นนะ ผมว่ามันแน่นกระชับอะ โอเค ก็จะเป็น ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า คูณ สามสิบสี่ ส่วนความ หนาของมัน หนาของมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เซน อันนี้คือยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ลองในตัวนี้นะ ยังไม่ลองตัวอย่าง โอเค มันยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะผมอ่านไม่ออก <laughs> แต่เป็นงานสกรีนนะ ตรงนี้เป็นลาย Kevlar เป็นหนัง ตรงนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับมีช่อง ช่องใส่ของได้มีตีนตุ๊กแก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่ง ข้างในเป็น บุนวมนุ่มนะครับ อันนี้เขาก็จะมีไอ้นี่มาให้ เป็นไว้หุ้มกันน้ำ ตัวกระเป๋ารู้สึกจะไม่ไม่กันน้ำนะเขามีไอ้นี่มาให้เป็นผ้า ผ้าล่ม ไว้กันน้ำเป็นยางยืดไว้คุม ไว้คุมคุมสวม ตรงนี้ก็เป็นนวม ก็จะมีเชือก มีสายรัด สายรัดมาให้ หนึ่งเส้นสองเส้น แล้วก็มีสายสายนี่คือเป็นสายสะพายมันสะพายได้ด้วยนะดูใน รูปที่เขานั่นอ่ะ อันนี้สายสะพาย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวหนึ่งสองสามสี่ ข้างล่างก็มีอีกสี่ตัว ที่ผมคิดไว้อะตัวเนี้ยผมจะรัด ไว้รัดกับเบาะ เพราะด้านเนี้ยอันเนี้ยชนชนเบาะตรงที่ slope ของเบาะแล้วตรงเนี้ยก็จะเอาไอ้เชือกอันเนี้ย คล้องแล้วก็รัด รัดกับยกเปิดเบาะเปิดเบาะแล้วก็รัด น่าจะล็อกได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เนี่ยตรงเนี้ยก็อาจจะล็อกในฝาถังฝาถังน้ำมันได้นะ เชือกเอาเชือกที่เขาให้มาเนี่ยแหละ คล้องไว้แล้วก็ ปิด เอาฝาถังน้ำมันปิด ปิดไปแล้วก็ ให้มันยึดให้มันล็อกกับฝาถังน้ำมันตรงเนี้ย ต้องลองดูเดี๋ยวต้องต้องลองไปใส่ที่รถดูก่อน นะครับอันนี้อันนี้รีวิวโชว์ดู ภายในก่อนมีอะไรบ้าง กว้างนะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการใส่ ตัวจัดทรงนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็ล็อก แค่นี้เอง นี่ครับมันก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดู ใหญ่นะเนี่ย ใส่ของได้ผมว่าตรงนี้เราจะใส่ไอ้เนี่ย จะใส่แก้วน้ำ แก้วน้ำสามสิบออนซ์ไอ้แก้วเยติ ใส่ได้เลย ครับเป็นชั้น ตรงนี้ก็มีชั้น ผมว่าคุ้มนะเก้าร้อยกว่าบาท ใส่ละแบบ ล็อก เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผม ประมาณเนี่ยแต่ว่าตรงตูดนะผมจะเนี่ยคล้องอย่างเงี้ย แล้วก็ เปิดฝาถังน้ำมันไว้เปิดฝาถังข้างล่างนะแล้วก็เนี่ยสายที่เรารัดตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เปิดฝาปุ๊บ แล้วแหย่ฝาไปปุ๊บแล้วปิด ก็ล็อกได้ในตัวนะ อันนี้คิดเอานะยังไม่ได้ลองหน้างาน เดี๋ยวลองหน้างานอีกทีแล้ว เดี๋ยวจะมา อัดคลิปให้ดูนะครับ คุ้มคุ้มผมว่าคุ้ม เดินทางไกลน่าจะมี มีประโยชน์มากมายเลยครับ ใส่น้ำใส่ขนมใส่กล้องใส่ ของที่หยิบง่ายๆอะไรเงี้ย แต่เสียอย่างคงไม่กันฝน เนี่ยเรามาดู โอ้ นี่ผมกันฝน โอเคนะ แต่ว่าเวลาถ้าเกิดเดินทางจริงก็น่าจะวุ่นวายหน่อย วุ่นวายในการที่แบบว่า ต้องแกะออกมาเพื่อหุ้ม แต่ก็ยังดีได้กันฝนได้ ข้อนี้มันเป็นผ้าร่มเลย กันน้ำกันฝน เดี๋ยวเรามาดูความหนาอีกทีนะครับหลังจากที่ใส่ไอตัว จัดทรงมันไปละ จะหนาประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเซนเลยนะ เกือบยี่สิบ สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเซนดูจากความปูดของ ด้านข้างมันตีสักสิบเก้าเซนนะ สูงประมาณ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เซน พอจัดทรงแล้วก็ ดูสวยงาม นี่ผมชอบนะตรงนี้มันเป็นสกรีน สกรีนนูนด้วย แล้วก็เป็นลายเคปล่า งานดีนะเนี่ย งานเย็บงานอะไรเงี้ย ค่อนข้างดีเลยแหละ ด้านข้าง ถ้าเกิดใส่รถไปแล้วด้านข้างผมจะใส่อันนี้ อันนี้เป็นแก้วน้ำเยติสามสิบ สามสิบออนซ์นะครับ เนี่ย ใส่ได้เลยนะเนี่ย แก้วน้ำสามสิบออนซ์ แล้วเราก็ล็อก ล็อกซิปไม่ให้มันดิ้น เออเนี่ยดูดิ ใส่ได้เป็นแก้วเลย ดูด้านข้าง ใหญ่ สวัสดีอีกรอบนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการรีวิว ติดตั้งในรถนะครับ จากที่เรารีวิวภายในไปแล้ววันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งนะครับ จะออกตรงนี้ออกก่อน โอเค นี่นะครับ ตอนติดตั้งในรถแล้วก็จะเป็นรูปทรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นสายรัด นี่นะครับ พอจัดทรง จัดทรงมาติดตั้งในรถแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ขนาดยังไม่ได้แบบยึดนะเนี่ย แน่นแล้วเนี่ย ค่อนข้างแน่นเลย นี่ครับ ก็เป็นสายรัด เดี๋ยวผมจะมาโยง เข้ากับฝาถังน้ำมัน โอเค นี่นะครับผมก็ ที่บอกอะ จะล็อกกระฝังถังน้ำมันก็คือเปิดมาแล้วก็ปิดเนี่ยมันก็จะล็อกไปในตัว ถ้าแบบนี้ผมว่ามันจะยุ่งยากสำหรับกับตอนเติมน้ำมันนะ พอจะเติมน้ำมันทีก็ต้อง แกะกระเป๋าออก ลองดูนะครับ แต่เดี๋ยวสายนี้เดี๋ยวค่อยจัดระเบียบอีกทีหนึ่ง